กัน โอเค มาครับทุกคน อยู่ในเซิร์ฟเวอร์WarZ หน้านี้ เฮ้ย ปืน OP เยี่ยมไปเลย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาดูตารางเซตก่อน ตรงนี้คือตารางเซตเห็นปะ เล่น150ดีกว่านะ150กับปืน OP นะครับ เราจะแอบเหลี่ยมนิดหน่อย เซิร์ฟนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะ <laughs> ดูหน้าคลิปเอาละกัน เป็นWarZ วันนี้มีทั้งWarZ แล้วก็ มีทุกอย่างวันนี้ <laughs> อันนี้คือ เทพสุด โอ้โห ราคา โอ้โห กัญชาเทพสุดเกิน ยังเจ็บเอ้ย เขาแจกทำไมเนี่ย เซนหมื่นน่ะ เฮ้ย นั่นกูหลุดแน่นอนเลยครับ ไม่หลุด โอเค โอเคเรียบร้อยแล้ว เราเตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวนึงใส่หูฟังก่อน โอเค มาครับ เขาบอก safe zone ใช่ปะไป เย้เค ดูครับ safe zone แต่ก็เล่นเซตนี้กันผมก็จะเล่นด้วยนะ ไป เรามาเริ่มยิงกันเลยดีกว่าครับ ไปแล้วครับ ไม่อยู่แล้ว ครับ CHEAT เขาเล่นปืน ปืนนี้ ปืน500มาดิ โอ้โห กูแตก จะปั๊มยาอยู่แล้ว แต่ปั๊มไม่ทัน โอ้ กูแตกเลยครับ เซตยังอยู่ปะ เฮ้ย ของ กิมมี่ กิมมี่ เอาไม่ให้ก็ไม่ให้ เอา ไม่ให้ก็ไม่เอาอะ พอดีว่ามีอีกเซต ชึบ แต่ปืนหมื่นผมมีอันเดียวดิ เอา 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 ไม่ยิงกูได้เฉยเลย เฮ้ย ใช่ปะนี่ มันยิงผมได้ไงอะ เฮ้ย นี่อยู่ในเซฟแล้วนะครับ ขอปืน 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 อ๋อ แปลว่าปืนในสีฟ้าก็แรงเหมือนกันใช่ปะ อ้าว ปืนไอ้สีฟ้าเนี่ย ปืนนี้ เอ้า มันไม่แรงนี่ ไหนเรามาดูดิ มันไม่แรงเหรอ โอเค ช่างแม่งแรงไม่แรงก็เล่นไปก่อน มา มีตัวตุ๋ย โอ้ มีตัวตุ๋ย เห็นปะ ตัวหลังไม่ตุ๋ย <laughs> ขอหนึ่งหนึ่งได้ปะล่ะขอหนึ่งหนึ่งได้ปะล่ะตัวหลังจะตุ๋ยได้ปะ ไม่ได้แล้วมันตุ๋ยผมแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับไปแล้วครับพุชชิ่งแล้วครับ มาดิ ผมมามึงโดนนะผมมามึงโดนนะแค่นี้เนี่ย20 เปอร์20 เปอร์ เอาดิ40 เปอร์เอาดิ คือมึงโดนแค่นี้ผมมามึงโดน โอ้กูแตก โอ้โหโอ้โห แต่แบบผมไม่ถึกเลยวะ เขาให้ดาวไม่ได้เหรอโอเคให้ดาวไม่ได้อะ แตกแตก <laughs> เซตก็ไม่ให้ด้วยอ่ะโอ้โห ผมน่าจะเล่นปืนที่มันแรงกว่านี้ว่ะ ปืนนี้น่าจะแรงกว่า โอเคหัวตัวหมื่น เฮ้ยขอของหน่อยดิไม่มีของเฮ้ย ตรงนี้ ชี้มา มาดิมาดิมาดิแตกไปดิ แตกไปดิ เป็นไงล่ะ เป็นไง มาดิมาดิครับ กูใจอะเป่ากูใจอะเป่ากูใจอะเป่านี่ไงกูใจอะเป่าก็มาดิ เฮ้ยทำไมปลายาไม่ติดเอ้ยโอ้ ยามันก็รีนานโพด แตกอีกแล้วยามรีนานเกิน <laughs> แล้วปืนก็แรงโพด คือโดนลมนี่แตกสถานเดียวนะ นี่ขอของละกันขอของละกัน ดีมากดีมากมาให้ของผมเว้ย ชึบชึบ อ๋อผมรู้เทคนิคแล้ว มาดิ ขอทีละคนน่ะขอทีละคนน่ะ เอากูแตกอีกละ เฮ้ย ทำไมผมไม่ถึกเลยวะโดนยิงนิดเดียวจะแตกอยู่โอ้โห เกินไป นี่ไม่ได้ลองนะหรือว่าเกมมันบั๊กหรือเปล่า อ่ะเกมอาจจะบั๊กนะ ไอเทมเดี๋ยวไอ้นี่โดนผมแน่นะ ของ เอาของมาของมาของมาเออดีมากดีมาก เออปืน นี่เดี๋ยวผมจะทำอะไรดู ดูดิโคตรถึกเลยอ่ะ แต่ผมแม่งยิงโดนไม่กี่เม็ดก็แตกแล้ว โอ้โหแม่งแอดมินเอาเปรียบผมว่ะดูดิ ผมโดนประมาณ3เม็ดแตก เอ้ยแตกว่ะ นั่นอะ โอ้โอ เฮ้ยเกิน เกิน ลองเกินอีกแล้วโอ้ย รู้สึกของจะไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือเซ็ตไม่ค่อยถึกหรือเปล่า เอามันตัว50นี่ เอานี่มันเซ็ต50นี่เอามาหลอกผมทำไมเนี่ย ทุกคนไอเซ็ตอุ้ย โอ้โอ โอ้โอ กูโดนยิงโดยที่ไม่รู้ตัว เยี่ยมไปเลย นะ เฮ้ยเราจะขอเนียนเราจะขอเนียนอย่ายิงกูอย่ายิงกูขอร้องอย่ายิง กูแตก ไปใหม่ไปใหม่เราจะ ใช้แผนการหลอยนะครับหลอยเซตนะหลอยเก็บของ เดี๋ยวกดชิปไว้ก่อนเรากดชิปไว้ก่อนอย่าเห็นกูขอร้องอย่าเห็นกู เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละสเต็ปเทพ อย่าเห็นกูนะเว้ย ช็อตนี้กูเก็บแล้วกูเอาไป แล้วเก็บอันนี้ ชึบแล้วกูเอาไปสเต็ปโดของกูไปแล้วครับเฮ้ยขอให้รอดขอให้รอดขอให้รอด เฮ้ยอย่าละอย่าละ เอ้ยเรียบร้อยได้ของเป็นไงล่ะสเต็ปกู นะครับ อันนี้มันเป็นตัว50นะที่จริงอ่ะเนี่ยมันไม่ใช่ชิดถึกอะไรนะ นี่เป็นไง แล้วอย่างผมใช้สเต็ปโดของได้ ไปไหน ผมใช้สเต็ปโดของได้เป็นไง เป็นไงล่ะ อู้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  ไอหานี่ไม่เอาของมาจากไหนวะเนี่ย มาดีครับมาดีครับมาดีครับ มาดีครับ เฮ้ยอย่ามาใกล้ได้ปะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ว่าจริงนะโว้ย แตกไปดิเป็นไงแตกหมดแตกหมด อิ่ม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  เก็บของเก็บของเก็บของด่วนเลยเก็บของด่วนเลย ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไอ้นี่แม่งยิงผมบ่อยนะ โอ้โหได้แค่นี้โอเคแค่นี้ก็อิ่มแล้วไปไปไป อิ่มตอนปิดคลิปอ่ะก็ดูอ่ะนะ เป็นไงคนฉลาดเขาเล่นอย่างนี้ดูครับอิ่ม ไม่ต้องมาย่อครับไอ้นี่ผมจำได้นะว่ายิงผมบ่อยนะ ดูอันนี้คือเซตที่เราได้มานะครับ โดยที่ลงทุนไปประมาณ2เซตนะ ถ้าเราเล่นบ่อยๆอ่ะ ถ้าเราเล่นดีๆก็น่าจะได้แหละ นี่นะครับเซตที่ผมได้มาในวันนี้นะที่ยิงได้นะครับ อันนี้เลย แล้วก็มีอยู่กับตัวผมอีกเซตหนึ่ง เซตนี้ผมเบิกของตัวเองมานะครับ ก็ประมาณนี้ละกันใครจะเข้ามาเล่นก็เข้ามา และอย่าลืมกูกันโน้นหนึ่ง